หรือตู้หลังนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ถอดออกหมด ก็ ก็รื้อ ตัวด้านข้างออกนะคะ ก็จะได้รื้อตู้ได้ออกได้ง่ายๆนะคะ แบบนี้ ทางด้านขวานะคะ และด้านซ้าย ก็เดี๋ยวให้ช่างลุยงานค่ะ จัดการรื้อตู้ด้านหลังออกมา ชุดตู้แอร์หลังนะคะ ของรถโฟล์คจัดการรื้อออกมาเรียบร้อย แกะตัวตู้แอร์ออกมาดูในส่วนของเซตนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวตู้แอร์นะคะ ฝั่งด้านขวา ก็คือด้านที่ติดรถมาเรียบร้อยค่ะ นี่ก็จะเป็นสภาพตู้แอร์ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเปลือกตู้แอร์นะคะ แล้วก็ตัวพัดลม blower ตู้หลังค่ะ เดี๋ยวจัดการทำความสะอาดนะคะ เศษฝุ่นที่เกาะแน่นให้ เซตนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตู้ฝั่งด้านซ้ายนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ ก็จะมีการติด เสริมมานะคะ ก็จะเป็นสภาพตู้แอร์ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวพัดลม blower นะคะ ของตู้หลังฝั่งด้านซ้ายอีกตัวค่ะ ก็ เดี๋ยวทำความสะอาดนะคะ ฝุ่นที่เกาะใบพัดให้ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือเซตชุดตู้หลังของรถโฟล์คค่ะ เซตอะไหล่เก่าและอะไหล่ใหม่ของรถตู้โฟล์คในส่วนของด้านหลัง ตัวคู่นี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตู้ด้านซ้าย นี่ก็จะเป็นตัวตู้เก่านะคะ นี่ก็จะเป็นตัวตู้ใหม่ที่จะเปลี่ยนให้ พร้อมกับตัว Expansion Valve ตัว Expansion Valve นะคะ ตัวเก่าจะผลิตที่ไทยแลนด์ ตัวใหม่นะคะ จะเป็นอะไหล่มาตรฐานเดนโซ ผลิตที่เจแปน ทางร้านนะคะ เช็คอะไหล่นะคะ ถ้าอะไหล่ตัวไหนที่ทางเดนโซผลิตนะคะ เป็นอะไหล่มาตรฐานเดนโซ ทางร้านก็จะเลือกใช้อะไหล่มาตรฐานเดนโซลงให้ค่ะ ในส่วนของคู่นี้นะคะ ก็จะเป็นอะไหล่ด้านขวา นี่ก็จะเป็นตัวตู้แอร์เก่านะคะ ตัวตู้แอร์ทางด้านขวานะคะ ก็จะเป็นตู้แอร์นะคะ ตั้งแต่ ติดรถนะคะ จากโรงงานมานะคะ นี่ก็จะเป็นตู้แอร์ใหม่ที่จะเปลี่ยนให้ ก็จะเป็นตัว Expansion Valve ทางด้านขวานะคะ ตัว Expansion Valve เก่านะคะ ก็ตั้งแต่ ติดรถจากโรงงานค่ะ นี่ก็จะเป็นตัว Expansion Valve ใหม่ค่ะ ที่จะเปลี่ยนให้ก็ตรงตามสเปค ในส่วนของตู้ทางด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นตู้ที่ติดเสริมขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะได้รับอากาศร้อนของเมืองไทยได้ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือเซตอะไหล่เก่าและอะไหล่ใหม่ของรถตู้โฟล์คในส่วนของตู้หลังค่ะ เช็ครั่วตู้แอร์หลังของรถโฟล์คคาราเวล t ห้า ตัวตู้แอร์ใหม่ฝั่งด้านซ้ายมือค่ะ ก่อนจะประกอบลงรถนะคะ ก็ต้องเช็ครั่วหรือว่า คิว ซี ให้แน่ใจ ตู้แอร์ไม่รั่วไม่ซึม คอต่อ Expansion Valve ใหม่ไม่รั่วไม่ซึม ตู้แอร์ใหม่ฝั่งด้านขวามือ ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ คอต่อตัว Expansion Valve ใหม่ไม่รั่วไม่ซึม ตู้แอร์หลังทางซ้ายและขวาไม่รั่วไม่ซึม เดี๋ยวให้ช่างจัดการประกอบลงรถค่ะ คอมแอร์รถโฟล์คคาราเวล New T5 รุ่นนี้นะคะเลือกใช้อะไหล่มาตรฐานเดนโซ ตัวนี้จะเป็นตัวคลัตช์เล็ก ตัวคลัตช์เล็กนะคะก็คือตรงนี้ นี่ค่ะคือมูเล่คอมรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นระบบ control valve ไฟฟ้า จะไม่มีคลัตช์แม่เหล็กนะคะ เวลาติดเครื่องคอมทำงานทันทีค่ะทำงานตลอด ติดเครื่องปุ๊บนะคะตัวคอมแอร์นะคะ ก็จะหมุนทำงานตลอดเวลา control valve จะควบคุมการดูดอัดน้ำยาแอร์คอมตัวนี้เป็นคอมที่ติดตั้งมาเป็นของ ซี ดับเบิลยู คอมตัวนี้ เป็นของเดนโซ คอมลูกนี้เดินเบาแอร์ไม่เย็นเพราะ control valve ควบคุม กำลังอัดกำลังดูดไม่ดี คอมลูกนี้ภายในคอมดำคอมลูกใหม่ที่จะติดตั้งให้ เป็นของเดนโซ Make in Japan ค่ะ คอมลูกใหม่ภายในใสสะอาด แผงแอร์รถโฟล์คคาราเวล T5 รถเปลี่ยนคอมมาไม่ได้เปลี่ยนแผงแอร์ ใส่กล่องดำ คันนี้เราเปลี่ยนคอมแอร์ใหม่มาตรฐานเดนโซ พร้อมเปลี่ยนแผงแอร์ใหม่ พร้อมไส้กรองไดเออร์ที่อยู่ในกระบอกข้างๆแผงแอร์ จัดอะไหล่มาตรฐานให้งานซ่อมครั้งนี้ค่ะ เดี๋ยวช่างจะได้จัดการล้างระบบภายในท่อสายน้ำยาแอร์ค่ะ ล้างระบบภายในชุดสายน้ำยาแอร์นะคะของรถตู้โฟล์คคาราเวล
รื้อบล็อก รื้อบล็อกรื้ออย่างออกแล้วเราต้องย้ายมา
เมียมันก็ลงนะ
ตัวปาเจโร่เนี่ยเราก็ต้องรื้อตู้หน้าตู้หลัง
ลงให้มิตซูปาเจโร่เครื่องสามจุดสองคันนี้ค่ะ
ตู้กับมาตรฐานทำความเย็นได้ขนาดเรียบร้อยถึงแปดองศา เซ็นเซอร์ปรับระบบเจ็ดแปดองศา น้ำคือห้าพัน มีเวลาให้ช่าง ช่างเช็ค เพราะว่า ด้านหน้า เข้ามา อะไร
สภาพน้ำนะคะที่ล้างออกภายในสาย
เอาไปสอง มาแล้วมาแล้ว ครับวันแรงงานครับ วันแรงงานครับวันแรงงานครับ อ่า ครับวันแรงงานครับวันแรงงาน ครับ ร้านเปิดเก้าโมง ทิ้งเลยครับทิ้งเลยครับ ครับผมครับผมครับจะนั่งก็ได้สามารถแก้ได้นะแต่มันสามารถเดินสายไฟเข้าไปที่ได้ละ
นี่ก็เป็นตัวน้ำนะคะ สาย ฝั่งด้านซ้าย
เออเดี๋ยวไอ้เปลี่ยนภาษาน้อยไปเลย
ล้างระบบภายในตู้แอร์หน้า ล้างระบบ จาก ด้านบนนะคะ ลงมานะคะ นี่จะเป็น น้ำที่ล้างออกมาจากภายในตู้แอร์หน้านะคะ